สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับดิฉันนางสาวพรรุ่งวงศ์พันธ์ นักศึกษา ระดับประกาศนียบัตร บัณฑิตสาขาวิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัย ราชเทคโนโลยีราชมงคลสุรภูมิจังหวัดค่ะ
ค่ะ
นะคะในวันนี้นะคะเราจะมาต่อกันในเรื่องของวิชาชีพครูนะคะแต่ว่านะคะในวันนี้เราจะมา พูดกันในหัวข้อเรื่อง ปัญหา นะคะปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราได้มีบุคลากรนะคะที่เป็นคุณครูนะคะประกอบการสอนนะคะแล้วก็เป็นผู้มีประสบการณ์นะคะในเรื่องของการสั่งสอน ให้นักเรียนศึกษานะคะเดี๋ยวจะให้คุณครูได้แนะนำตัวสักนิดค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนางสาวพจนาจันคำนะคะตอนนี้ก็สอนอยู่ที่ วิทยาลัยการอาชีพตากฟ้านะคะจังหวัดนครสวรรค์นะคะเป็นครูแผนกวิชาชีพการบัญชีค่ะก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะที่ดีนะคะในการที่ได้เข้ามาสอนที่วิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ
ค่ะก็นะคะคนแรกเลยนะคะอยากจะสอบถามคุณครูวัฒนานะคะว่า มีอะไรที่คุณเปลี่ยนแปลงนะคะในชีวิตเรานะคะ
ก็นะคะ เป็นคนที่มีความฝันนะคะจริงๆแล้วก็คือ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะคะว่าจะได้มาประกอบอาชีพนี้นะคะได้มาเป็นคนสอนคนให้มีความรู้นะคะก็คือเดิมเนี่ยเป็นคนที่ ชอบความอิสระนะคะแล้วก็จะอยู่ใน แวดวงของการร้องเพลงซะมากกว่านะคะแล้วก็ประกอบอาชีพอื่นๆเนาะแบบหาเงินนะคะ แต่วันนี้นะคะก็จุดที่มันพลิกผันนะคะก็คือเราเนี่ยเคยเป็นนักเรียนนะคะนักเรียนแล้วก็ได้รับประสบการณ์จากคุณครูนะคะคุณครูที่สอนนะคะในระดับชั้น กล่าวก็คือ เรียนอยู่ระดับชั้นปวชและปวสนะคะจบมานะคะก็คือสายอาชีพนะคะได้เจอคุณครูหลายๆท่านแล้วก็มีคุณครูหลายๆท่านเป็นเหมือนแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็เป็นแบบไอดอลนะคะในการสอนให้ความรู้นะคะก็อยากเอาความรู้ที่ตัวเองได้เนี่ยสิ่งที่ตัวเองได้ฝึกมาตั้งแต่เรียนปวชและปวสนะคะได้มาถ่ายทอดนะคะให้กับ เด็กๆนะคะรุ่นหลังให้เขาได้มีในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรายังขาดไปอย่างเช่นการที่เรากล้าแสดงออกต่อหน้าบุคคลสาธารณะนะคะก็คือเวลาเราพูดนะคะเป็นคนตอนเรียนนะคะเป็นคนขี้อายนะคะเป็นคนไม่ค่อยพูดหรือว่าแบบบางทีก็รู้สึกว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะแต่พอเราได้ฝึกฝนนะคะมีคุณครูคอยสอนนะคะให้เราได้พูดได้เรียบเรียงคำพูดได้เป็นพิธีกรหรือว่าได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความกล้ามากขึ้นนะคะแล้วก็มี การคิดการพิจารณาการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย ได้อะไรมาเยอะมากนะคะก็เลยอยากเอาความรู้สึกแบบเนี้ยความ ตื่นเต้นความภูมิใจความรู้ต่างๆที่เราได้มาเนี่ยเอามาถ่ายทอดให้กับเด็กๆค่ะเพื่อให้เขาเนี่ยได้เอาไปใช้ในอนาคตแม้ว่าเขาเรียนไปใช่ไหมคะตอนช่วงเรียนเนี่ยเขาได้ทำกิจกรรมเขาได้เป็นผู้นำคนก็จริงแต่พอต่อไปในอนาคตเขาอาจจะได้ไปเป็น นักพูดหรือนักเขียนหรือว่าคนที่ต้องไปถ่ายทอดความรู้หรือว่าไปเป็นครูเหมือนกันนะคะเขาจะได้เอาตรงนี้ไปใช้นะคะตอนนี้ก็คือจุดที่อยากจะมาเป็นครูแล้วก็เอาความรู้ไปให้กับเด็กๆค่ะ
นะคะก็ถือว่าคุณนาเนี่ยนะคะมีความกล้านะคะมีความกล้าในการที่จะ นะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างมากเลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะในเส้นทางของความเป็นครูเนี่ยนะคะ ดิฉันเนี่ยนะคะเชื่อว่าไม่ง่ายเลยนะคะและอยากจะสอบถามคุณตุ๊กตาว่าในระหว่างที่เราทำการเรียนการสอนและการนะคะแน่นอนนะคะว่ามันต้องมีการเจอปัญหาและอุปสรรคขึ้นมานะคะการที่เราพูดถึงคุณตุ๊กตาว่านะคะ เจอปัญหานะคะหรือว่าอุปสรรคอะไรขึ้นมานะคะในระหว่างนั้นของตั้งแต่คุณตุ๊กตาเนี่ยนะคะมีวิธีการแก้ไขปัญหา